ประวัติบิ๊กก้องจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางผู้ก่อตั้งหนุมานกองปราบ เปิดประวัติบิ๊กก้องจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางผู้ก่อตั้งหนุมานกองปราบและมีผลงานคดีใหญ่ๆมากมาย ประวัติบิ๊กก้องพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเกิด 2 ธันวาคม 2518 เป็นนายตำรวจชาวไทยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอดีตผู้บังคับการกองปราบปราม พลตำรวจโทจิรภพมีชื่อเล่นว่าก้องเกิดเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2518 เป็นน้องชายของพลเอกจักรภพภูริเดชรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ผู้บัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ พลตำรวจโทจิรภพขณะมียศเป็นพลตำรวจตรีและเป็นผู้บังคับการกองปราบปรามยังเป็นผู้ก่อตั้งหน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่วยใหม่นามว่าหนุมานกองปราบ การศึกษา บิ๊กก้องจบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่น 34 และโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 50 ระดับปริญญาโทจากคณะการบริหารข้อมูลสารสนเทศมหาวิทยาลัยเซ็นทรัลมรินมรินีนิมมมะระดับปริญญาเอกวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาธุรกิจเทคโนโลยีและการจัดการนวัตกรรมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหลักสูตร FBI รุ่นที่ 271 จากสหรัฐอเมริกา ประวัติการศึกษาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาธุรกิจเทคโนโลยีและการจัดการนวัตกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย Master of Science in Information System Central Michigan University ประเทศสหรัฐอเมริกา รัฐศาสตร์บัณฑิตรปบริษัทตำรวจ โรงเรียนนายต้อยตำรวจ นรต.รุ่น 50 ประวัติการอบรมอื่น หลักสูตรตามโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ หลักสูตรจิตอาสาหลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ 2 ประจำปี 2561 หลักสูตรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หลักสูตรการพัฒนาผู้บริหารระดับสูง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หลักสูตรการบริหารตำรวจชั้นสูงรุ่นที่ 45 หลักสูตรอื่น หลักสูตร FBI National Academy รุ่นที่ 271 ประเทศสหรัฐอเมริกา หลักสูตร DEAS Web Investigation Course โดยสถาบัน International Law Enforcement Academy ILEA วิทยากรจากหน่วยงาน DEA ประเทศสหรัฐอเมริกา หลักสูตร Anti-Counterfeit for the Laos Myanmar Thailand and Vietnam สาธารณรัฐประชาชนจีน หลักสูตร Integrated Narcotics Enforcement Program ประเทศสิงคโปร์ หลักสูตรการวิเคราะห์ข้อมูลในการบังคับใช้กฎหมาย Intelligent Applications for Law Enforcement Course โดยสถาบัน International Law Enforcement Academy ILEA ประเทศสหรัฐอเมริกา หลักสูตรการวิเคราะห์ข่าวกรองอาชญากรรม Criminal Intelligence Analysis Course วิทยากรจากประเทศเนเธอร์แลนด์ประสบการณ์ทำงาน รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บังคับการปราบปราม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำแหน่งอื่นในปัจจุบัน กิจการที่เป็นรัฐวิสาหกิจหรือนิติบุคคลที่รัฐวิสาหกิจเป็นผู้ถือหุ้น ไม่มี กิจการที่เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ไม่มี กิจการที่ไม่ใช่บริษัทจดทะเบียนองค์กรอื่น 1 แห่ง ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กิจการอื่นๆที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งทางผลประโยชน์กับทอท.ไม่มี ผลงานคดีใหญ่ คดีกวาดล้างทุนจีนสีเทา ป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ คดีจับกุมนายเมธาชลิงสุขอายุ 42 ปีเจ้าของแบรนด์ดารุมะ คดีฉ้อโกงประชาชน ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และฟอกเงิน คดีฉ้อฉลประกันภัยโกงเคลมประกันโควิดโดยใช้เอกสารปลอมกว่า 4,000 ราย ในฐานะผู้บังคับการกองปราบปรามหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบบัญชาการในการวางแผนชิงตัวแหกคุก พันตำรวจโทบัญญินตั้งภากร อดีตรัฐมนตรีและผู้ต้องหาร่วมกันกับพวกอุ้มฆ่านายชูวงศ์แซ่ตั้งคดีปลอมเอกสารโอนหุ้นและคดีฆาตกรรมนายชูวงศ์แซ่ตั้งนักธุรกิจพันล้าน ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบร่วมปฏิบัติการจับตัวจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมาทหารสังกัดค่ายสุรธรรมพิทักษ์กราดยิงประชาชนในพื้นที่และหลบหนีเข้าไปในศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 นครราชสีมาวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 คดียักยอกเงินของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คดีปล้นรถขนเงินบริษัทโปรเกรสกันภัยจำกัดคดียิงนายสมยศสุทางกูลเจ้าพ่อพระราม 9 คาเฟ่คดีจับหญิงไก่แอบอ้างเบื้องสูงคดีฆ่าโบกปูนชาวอิสราเอลซุกไว้บ้านพักย่านบางบัวทอง